สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MusicOne ค่ะ และต้นสัปดาห์อย่างนี้ เราได้รวบรวมซาวด์แทร็กหนังไทย โดยเฉพาะหนังรักที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนกันยายนนี้นะคะ และมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามจากตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่หนังรักเรื่องแรกเลยดีกว่านะคะ ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ สอง กันยายนนี้ นั่นก็คือเรื่องสมานฉันท์ค่ะ เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เสียงร้องมาจากนุ้ย The Peach Band กับเพลงที่มีชื่อว่าปาฏิหาริย์ค่ะ
คือว่าตอนนี้พวกผมทั้งทั้งทั้งสี่คนเนี่ยพี่มาตามหาความรักอยู่ครับ
ตามหาความรัก
ครับ
พวกโมซัวตามหาความรักในส่วนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ
การใช้ชีวิตคู่น่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเมื่อคุณจรดปากกาลงบนกระดาษแผ่นนี้ปั๊บชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เอาอย่างนี้ นายคุณลองเล่าเรื่องของพวกคุณให้ผมฟังหน่อยสิ
เราเคยแค่ห่วงใยคอยใส่ใจดูแลกัน วันนั้นรักช่างดูสวยงาม วันนี้รักจางหายกลายเกือบเป็นความทรงจำความลึกซึ้งในใจ หายไป อยากกลับไปเป็นดังเดิมวันคืนที่เคยมีกัน
ผมสมานครับ
วันที่ความรักยังเบ่งบานปาฏิหาริย์ที่รอคอยที่หวังจะเจอ
แล้ว
คงบังเกิดในสักวันขอเพียงเรามั่นคง มีรักผูกพัน และเชื่อมั่นศรัทธาด้วยใจ ปาฏิหาริย์จะบันดาลให้รักคืนมา โยงเชื่อมใจทั้งสองใจ ขอแค่รักยังอยู่ ไม่เริ่มจากใจ ไม่นานจะกลับมารักกัน เหมือนดังเดิ
ถ้ารักเขาจริงก็ต้องทิ้งเขามานะเว้ยของอย่างนี้นะเว้ยมันอยู่ที่พรหมลิขิต
ม
คือ เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
ภายในใจร่ำร้องยังได้ยินมันใช่ไหม มันเรียกร้องให้มารักกัน เพียงแค่เราไม่ทิ้งไม่ปล่อยมือเล่นลากัน คงไม่สายถ้ามาเริ่มใหม่ อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมวันคืนที่เคยมีกันวันที่ความรักยังเบ่งบานปาฏิหาริย์ที่รอคอยที่หวังจะเจอ คงบังเกิดในสักวัน ขอเพียงเรามั่นคง ไม่รักผูกพัน และเชื่อมันศรัทธาด้วยใจ ปาฏิหาริย์จะบันดาลให้รักคืนมา ยองเชื่อมใจทั้งสองใจ ขอแค่รักยังอยู่ ไม่เริ่มจากใจ ไม่นานจะกลับมา รักกัน เหมือนดังเดิม
ส่วนหนังรักเรื่องต่อไปมีกำหนดเข้าฉายในวันเดียวกันคือวันที่สองกันยายนนี้เป็นหนังไทยที่เดินทางไปถ่ายทำถึงประเทศลาวเกือบตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะพูดมาขนาดนี้หลายคนคงจะเดาออกแล้วนั่นก็คือเรื่องสบายดีสองไม่มีคำตอบจากปากเซเป็นหนังรักภาคต่อจากสบายดีหลวงพระบางและเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงสนุกๆที่เรากำลังจะได้ฟังกันมาจากวงร็อกชื่อดังของลาวค่ะ
หนุ่มจากเมืองใหญ่ไปลาวแล้วชีวิตเปลี่ยน เจอวิถีสงบ แน่นอนก็ ไปพบรักกับสาวที่นั่น
ผมดูจากรูปแล้วอืมเชื่อผมเชื่อ สงบแน่ ความรักสงบไม่ใช่รักตลกแน่นะ
ไม่ไม่ตลกครับ แต่ว่ามี ยิ้มยิ้มจากข้างในนิดหนึ่งอะ
ผมว่าหนังดีนะ
ไปดีหลวงพระบางซีหนึ่งคัดหนึ่งเทคหนึ่ง มาร์ค
สายตา ที่แนมมาหวานจนทำให้สั่นไหวหวานจนห้ามใจบ่ได้ หอยยิ้ม ที่ยิ้มมาหวานจนเกินจะทานไหวหวานจนเกินจะขาดใจจึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ และอยากจะถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ เสียงปาก ที่เอ่ยมาหวานจนเหตุให้หวั่นไหวหวานสะเทือนไปทั้งกาย ใบหน้าที่เลี้ยวมาหวานจนยืนอยู่บ่ได้หวานจนเกือบลืมหายใจจึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ และอยากจะถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ เสียงปากหวานหวานใบหน้าหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ จึงเกิดคำถามขึ้นในหัวใจ และอยากจะถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ อยากได้คนหวานหวานแบบนี้มาเดินข้างกาย อยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นคู่ใจ อยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ